แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 29 พฤษภาคม 2567 มาอัปเดตตารางการโอนเงินโค้งสุดท้ายของเดือนพฤษภาคม โดยจะมีการโอนเงินตรงเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์ในวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 มาดูกันว่ากลุ่มนี้จะเป็นใครนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยในปี 2567 สำหรับผู้ปกครองที่เป็นผู้ประกันตน หลายคนคงจะรู้แล้วว่าจะมีเงินสงเคราะห์บุตร โดยจะโอนเข้าให้ได้ใช้กันทุกเดือนเดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คน โดยเงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคมจะโอนเข้าบัญชีให้ทุกๆสิ้นเดือน หรือช่วงปลายเดือนนั่นเองนะคะ ถ้าติดวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์ ก็จะโอนเข้าบัญชีให้ล่วงหน้าก่อนไม่เกินเที่ยงคืน มาอัปเดตปฏิทินเงินสงเคราะห์บุตรปี 2567 กันนะคะ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้จะโอนเข้าบัญชีโดยตรงสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคม 2567 นะคะ อัปเดตต่อเนื่องในเดือนถัดไปกันเลยนะคะ เดือนถัดไปก็จะเป็นมิถุนายนจะโอนในวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน กรกฎาคมโอนในวันพุธที่ 31 กรกฎาคม สิงหาคมโอนในวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม กันยายนโอนในวันจันทร์ที่ 30 กันยายน ตุลาคมโอนในวันพฤหัสบดีที่ 31 ตุลาคม พฤศจิกายนนะคะ โอนในวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน และธันวาคม 2567 โอนในวันอังคารที่ 31 ธันวาคม 2567 อัปเดตตารางการโอนเงินสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะสำหรับผู้ประกันตน เดือนพฤษภาคมนี้จะโอนในวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 อัปเดตล่าสุด 29 พฤษภาคม 2567 นะคะ